อาจจะเป็นแจ้งความเท็จหรือเปล่าคะ แค่มองดูก็รู้ว่าเป็นคนดี
คุณโบมีก็ถ้ามองไกลๆก็เหมือนคนทั่วไปนะครับ
คันนั้นฉันไปหาดูมาว่าเท่าไหร่ มันแพงมากเลยนะ คุณอยากรู้ราคาไหมคะ
ไม่ครับก็ไม่เชิงหรอก ไม่ใช่ราคาบ้านผมสักหน่อยนึงนี่
ก็นะ คุณคงไม่สนใจของพวกนั้นหรอก
แต่ ไหนๆคุณก็ไปหามาแล้วนี่ฟังดูก็ได้ครับ ราคาเท่าไหร่
เอ้ยไอ้นั่นคุณเซฮี
ฮะ
ว่าแต่ ผู้หญิงข้างๆนั่นใครอ่ะ
นั่นสิ เธอเป็นใคร <gasps> มอเตอร์ไซค์อย่างเจ๋ง ฉันเคยเห็นแต่ตัวโชว์ มีคนขี่มันจริงๆด้วยเหรอเนี่ย
นั่นน่ะของบกนำ
จริงเหรอ นั่นคือของบล็อกดำเหรอ ราคามันเท่ากับรถขนาดกลางเลยนะ
จริงเหรอ
สุดยอดเลยใช่ไหม
ไม่นี่ครับ มันก็ไม่แพงเท่าที่คิดนะ
หืม
เรากลับกันเลยดีไหม เราออกมานานเกินไปแล้วนะครับ
อืม
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ย คุณเซฮีระวังหน่อยสิคะ กระจกนั้นเท่ากับค่าโอทีสัปดาห์หนึ่งเลยนะ
มันอาจจะมากกว่านั้น ระวังหน่อยครับ จนถึงปี 2048 คุณอาจจะต้องจ่ายมันพร้อมกับค่าบ้านก็ได้
คุณก็พูดเวอร์เกินไป คุณเปรียบเทียบกระจกมอเตอร์ไซค์กับบ้านได้ยังไงกันล่ะครับเนี่ย กระจกเล็กๆแค่นี้จะราคาสักเท่าไหร่กัน
โอ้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 
โอ้ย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  โอ้โอ้ ไม่นะมอไซค์ฉัน
เออ
โอ้ย
เออ
โอ้ย โอ้ย
เออ
โอ้
คุณเซฮี
โอ้
เออ
ยโอ้ย
เออ
โอ้ย
จีโฮ ทำยังไงกับสามีเธอดีล่ะ